มันไม่ว่างเอามา เอาเอกสารก่อน
ค่ะเรียนวารสาร
เยี่ยมเลย
น้อยเข้าใจ
อ่ะแถบเร็วละ เอาเลยเต็มที่
ครับสวัสดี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 ครับ
ไปแต่เรามีหนังสือเชิญแบบที่ว่าเขา
มั่นใจว่า
ใช่สองอย่างไง น่า บายบายเลยบายได้เลยครับ
ที่รถบัส เอ่อปกติเขาเขาขอที่ตอนเราลงไป
ครบแล้วครับ
นะครับก็ เอ่อของท่านผู้ที่นี่นะครับ มารับพวกเรานะครับก็ ยินดีต้อนรับแล้วก็เอาใจช่วยเป็นแรงเชียร์ให้นะครับเดี๋ยววันที่สามสิบจะไปเชียร์ครับแต่ทราบว่าเดี๋ยวเริ่มแข่งจากที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับก็รักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆเข้าใจว่าเดินทางมาเหนื่อยเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนแล้วก็จะได้เริ่มฝึกซ้อมกันนะครับมีดอกไม้มามอบให้หัวหน้าทีมใครเป็นกัปตันทีมเอ่ยมา
ถ่ายรูป
ครับทางนี้ครับ
นนท์ด้วย
ครับ
อ่า
ครับเอาใจช่วยเป็นแรงเชียร์ครับ
ขอบคุณ
ครับ เดี๋ยว วันนี้พี่มีรถมารับ
ครับ แล้วก็
ตรงนี้เหรอฮะถึงนนท์ห้าแต่ว่ายังไม่เห็นว่าเขาจะรอรับที่เราไปเดินดู
เดินดูแล้ว ใช้โรมมิ่งมาจาก ครับ ผมนาวากาศเอกชนวุฒินะครับเบญจานุวัฒน์เป็นผู้จัดการทีม ฟลอร์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับสำหรับการเดินทางไปครั้งนี้นะครับก็เป็นการทำหน้าที่ครั้งแรกของผมในฐานะผู้จัดการทีมนะครับก็มีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าทีมฟลอร์บอลหญิงของเราจะไม่ทำความผิดหวังให้กับแฟนกีฬาชาวไทยแน่นอนครับเนื่องจากว่าเราใช้เวลากันเก็บตัวมานานนะครับแล้วก็ นักกีฬาหลายท่านก็มีประสบการณ์ในระดับ World Cup แล้วนะครับก็จะมีนักกีฬาที่มาร่วมทีมกับเราที่อยู่ต่างประเทศอีกนะครับอันนี้ก็เป็น นักกีฬาที่เคยเล่นในลีกต่างประเทศแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งสายที่เราจะต้องไปเจอเนี่ยกรุ๊ป ซี นะครับก็จะประกอบไปด้วยทีมอิตาลีนะครับซึ่งมีอันดับชั้นเชิงชั้นเนี่ยก็ เป็นรองเรานะครับอเมริกาเราก็เคยชนะมาแล้ว มีเดนมาร์กที่ค่อนข้างแข็งแต่เชื่อว่านักกีฬาเราจะทำได้ดีครับแล้วก็จะไปไม่ทำฟลอร์บอล ผิดหวังแน่นอนครับก็ขอให้เชิญติดตามชมในการถ่ายทอดสด ที่จะมีขึ้นในระหว่างนัดทุกนัดนะครับของการกีฬาที่จะถ่ายทอดให้แฟนกีฬาเมืองไทยทุกท่านได้ชมนะครับอย่างสดๆเลยครับก็มั่นใจครับชนะแน่นอนครับขอบคุณครับ